ครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ด นี่คือไก่ครับ 180 กรัม ผมสิพาเฮ็ดไข่ตุ๋นแบบบ่ต้องนึ่งครับ อันนี้ไก่ผมสิเอาไว้โรยหน้าไข่ตุ๋นครับ นี่ โดยแบบไข่ตุ๋นแบบเร่งด่วน บ่ต้องนึ่งครับ เฮ็ดได้คือกัน นี่ครับ ตอนนี้ผมคั่วไก่อยู่ ผมใส่ชูรสไป 2 ช้อนชา แล้วก็ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชาครับ นี่ อันนี้นี่ไก่ 180 กรัมครับ ไก่ 180 กรัม เฮาก็มารวนให้มันสุกครับ นี่ ผมใส่ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครับ นี่ ใส่ไก่บด ถ้าไก่บดสุกแล้วเฮาก็สิตักออกครับ ตักออกครึ่งหนึ่ง นี่ครับ เฮาแบ่งไก่ออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำใส่ครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไข่มาใส่ บ่ต้องนึ่งครับ เฮ็ดมาแบบใหม่ แบบง่ายๆ เร่งรีบครับ ตอนนี้ผมเทไข่ลงไปแล้วครับ ไข่ผมใส่สามฟองครับ นี่ ไข่ตุ๋น เฮาก็สิปล่อยให้ไข่มันเซ็ตโตครับ ให้มันเริ่มสุก ค่อยๆ สุกครับ นี่ บ่ต้องนึ่งครับ ตุ๋นโดยวิธีนี้ก็สะดวกและก็เร็วครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่มันก็เริ่มเซ็ตโต นี่ครับ นี่ครับ ตุ๋นโดยบ่ต้องนึ่ง มันก็เร็วดีครับ แต่ว่ามันอาจสิบ่สวยคือนึ่ง นี่ครับ ให้ไข่เซ็ตตัว นี่ครับ ผมใส่หอมแดงเจียวไปนำครับ เพื่อความหอม แล้วก็สวยงามครับ ไข่เฮาก็เริ่มสิได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาตักใส่จานครับ นี่ครับ ไข่ตุ๋นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิมาแต่งหน้าตา คือส่วนไก่ที่เหลือก็เอามาโรยหน้าครับ นี่ โรยหน้าให้พูนๆ ไปเลย นี่ครับ โรยหอมเจียวไปนำครับ นี่ นี่ครับ ใส่ต้นหอมลงไป สวยงาม นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไข่ตุ๋นแบบง่ายๆ ด่วนๆ ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับเมนูนี้ ขอขอบคุณครับ